โมชิโมชิสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กิบปุริเหมือนเดิมค่ะ ใน Minecraft Zombie Apocalypse วันที่ 101 แล้วนั่นเองนะคะ ก็วันนี้มาอย่างร่าเริงเนาะเพราะว่าเราไม่ได้จะมาเอาชีวิตรอดกันนะคะ แต่เราจะพาทุกคนไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นหลังวันที่ 100 หรือก็คือมาพาทุกคนไปดูร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยน้ำมือของซอมบี้พวกนี้นั่นเองอ๋อใช่พาไปดูสิ่งที่กิ๊บสร้างด้วย แล้วก็เก็บตกสิ่งที่ยังคาใจอยู่ด้วยนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะคะ กิ๊บขอใช้คำสั่งเปลี่ยนจากโหมด hardcore นะคะกลายร่างเป็นวิญญาณก่อนละกันนะ อันนี้กิ๊บไม่ได้ตายนะ กิ๊บแค่แบบจะเป็นวิญญาณแล้วพาไปดูเฉยๆเนาะ เอาแล้วนะคะ จุดแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูฐานของเราก่อนเลยละกัน ก็ตอนแรกกิ๊บทำเป็นตึก 1 2 3 ชั้นใช่ไหมแล้วข้างบนเป็นดาดฟ้าสุดท้ายข้างบนก็กลายเป็นบังเกอร์นะคะ กิ๊บตั้งใจว่าบังเกอร์ตรงเนี้ยกิ๊บจะทำในเหมืองด้วยซ้ำนะ แต่ว่าพอมาคิดดูดีๆนะคะ ถ้าเราไหนๆจะต้องแบบซ่อนตัวอยู่ หรือต้องหลบอยู่ในนั้นนะเพื่อความปลอดภัยกิ๊บก็อยากจะได้วิวสวยๆด้วยนะคะ และกิ๊บก็มั่นใจว่าซอมบี้ไม่น่าจะทุบ obsidian ได้นะคะ กิ๊บก็เลยโอเค มานั้นทำบังเกอร์ไว้อยู่บนยอดนี้ละกันเนาะ โอเค ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะคะ แล้วก็ซอมบี้ขึ้นมาไม่ถึงชั้นนี้ด้วยเนาะ ซอมบี้มาถึงแค่ตรงชั้นนี้เต็มที่ โอ้ เดี๋ยวนะ มันมาถึงดิเนี่ย เห็นปะ นี่มันทุบตรงเนี้ย ตรงนี้คือร่องรอยของซอมบี้ที่ทุบนะคะ โอ้ my god แสดงว่ามันมาถึงนะ แต่ว่ามันขุดตรงนี้ออกมาไม่ได้อุ๊ยมันมีตรงนี้ด้วยเนี่ย โอ้รั้วตรงนี้ก็พังด้วย โอ้แสดงว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ถึงตัวเรานะ แต่แค่มันตี obsidian ไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ ส่วนชั้นเนี้ยคือเละค่ะ อันนี้คือร่องรอยของการซ่อมพื้นนะคะ พื้นชั้น2คือไม่เหลือนะคะ เพราะว่ามันหลุดเข้ามาได้เนาะ มันน่าจะขุดตรงเนี้ย ขุดทางเนี้ยเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูใต้ดินดิ โอ้โห อู้นั่นอะไรอ่ะ อู้นั่นอะไร นี่คืออะไร เดี๋ยวนี้ เอ๊ะแต่มันมีท็อต ใครเป็นคนขุดนะน่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่า โอเค มีจุดที่กิ๊บอยากจะให้ดูด้วยนะคะ นี่ก็คือจุดตรงนี้เลยค่ะ นี่เรามุดมาดูนี้ นี่ค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมีรูโผล่ขึ้นมาตรงนี้ แสดงว่ามีซอมบี้โผล่อะไรตรงนี้ด้วยเนี่ย เนี่ย น้ำทะลุเข้ามา โอ้ เป็นโพรงดินตรงนี้ โอเค ก็คือมีซอมบี้โผล่มาตรงนี้นะคะ แล้วก็ขุดโพรงทะลุออกไปทางนู้นแล้วเจอน้ำดัน มันก็เลยขุดโพรงขึ้นมาตรงนี้นะคะ เพื่อไปบุกบ้านเรา โอ้ แล้วนี่ค่ะ นี่คือโพรงที่ซอมบี้ขุดนะคะ แต่กิ๊บมาปักไฟกับคุณเทริออสเอาไว้แล้ว นี่คือไม่ใช่กิ๊บขุดกันเองนะคะ นี่คือซอมบี้ขุดนะเนี่ย <laughs> มันขุดกันพรุนเลย โอ้ตอนนี้ยังเยอะเยอะเลยอ่ะ เนี่ย โอ้ยมันขุดอีกทางด้วยเหรอ โอ้โห ไหนดูดิ อันนี้ โอ้โห อุ้ยมืดอะ เดี๋ มันมืดอะ เดี๋ยวกิ๊บขอเป็น game mode 1แล้วกันนะคะ โอเค แล้วเราจะได้ถือท็อต โอเค แล้วเราก็เข้าไปข้างในกัน โอ้ my god อ๋อ มันขุด มันตั้งใจจะขุดไปไหนกันแน่ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวนะคะ อุ๊ย โอเค มันตั้งใจจะขุดมาไหนอะ นี่ก็มีถ้ำ โอ้โห กิ๊บขอลงมาดูข้างล่างหน่อยละกัน นี่คือความลับที่กิ๊บก็ไม่รู้นะคะเนี่ยว่ามันคืออะไรอะ นี่อะไรอะ ใครเป็นคนขุดอะ ขุดไปจากไหน อะไรอะ ขุดแบบก้างปลาเหรอ ขุดแบบก้างปลา อันนี้กิ๊บไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นะคะ น่าจะเป็นหนึ่งในสาวๆเนี่ยแหละ เพราะว่าเห็นเขาลงมานาน ไม่น่าจะเป็นคุณเทเลยอนนะ ขุดสไตล์ก้างปลาแบบนี้น่าจะคาริแน่เลย ไม่ก็สเตล่า <laughs> กิ๊บยังไม่ได้ถามเลยนะคะ เจ้าตัวมาขุดอะไรนี่ไง มันเชื่อมกับตรงนี้นะคะ มันเชื่อมกับตรงนี้ของเหมืองของกิ๊บนี่เอง ไอ้ที่หายไปหลายๆวันแน่เลยค่ะ โอเค อันนี้กิ๊บก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ เขาทำอะไรกันนะคะ จริงด้วย เราไปดูในไบโอมป่าใต้โลกดีกว่านะคะ คือกิ๊บตอนเล่นนะคะ ไบโอมป่าใต้โลกเนี่ย มันยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากเลย คือปกติกิ๊บเล่น Minecraft นะคะ กิ๊บไม่เคยเห็นไบโอมนี้มาก่อนเลยนะคะ น่าจะเป็นไบโอม mod ที่เพิ่มขึ้นมา ซึ่ง มัน โอ้โห กิ๊บว่าแล้วว่าทำไมมันเยอะมากๆนะคะ โอ้โห ดูดิ ดูความกว้างของมันสิคะ โอ้ my god สุดยอดอะ ตรงนี้เราเลยไม่ได้มาสำรวจเลย นี่ค่ะกิ๊บเดิน โอ้ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้มา กิ๊บมาถึงแถวๆช่วงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย โอ้โห โอ้โห ตรงนี้กิ๊บมาแล้ว โอเค แล้วตรงไหนมีไฟกิ๊บไม่ เอ้ย แต่ว่ากิ๊บมาแล้ว หรือว่าไม่รู้น้องลงมาเพิ่มกันนะ อันนี้กิ๊บมาแล้วกิ๊บจำได้ <laughs> กว้างมากอะ คือจริงๆ ตอนแรกกิ๊บคิดนะคะว่า เอาชีวิตรอด100วันเราจะมีอะไรทำ แต่ตรงนั้นเราไม่ได้ไปเนี่ย ไบโอมอะไรอ่ะ อุ้ยเราไม่ได้เข้ามาดูตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ เป็นคริสตัล โอ้ my god อันนี้อะไรอ่ะ emerald หรือเพชร อันเนี้ย emerald โอเค คาใจค่ะ ตั้งแต่สเตล่าบอกแล้ว เออ อุ้ย emerald เยอะเลยอ่ะ โอ้โห obsidian เต็มเลยค่ะตรงเนี้ย อุ้ยตรงนี้สวยมากเลย กิ๊บยังมาไม่ถึงอ่ะ มีสีม่วงด้วย เป็นคริสตัลกระจกอะไรก็ไม่รู้นะคะ สวยจังเลยอ่ะ ว้าว นี่คือสิ่งที่จุดที่เรายังไม่ได้มาสำรวจเหรอเนี่ย อู้ดูดีมาก ไบโอมใหญ่มากอ่ะ จริงๆ แล้วกิ๊บโชคดีด้วยนะคะ ที่แบบบังเอิญลงมาเจอเนาะ ไม่คิดเลยว่าใต้โลกจะมีไบโอมเยอะขนาดนี้นะ เราเลยมีคอนเทนต์เลยค่ะ คอนเทนต์ในการแบบมาสำรวจอะไรเงี้ย ดีค่ะ จุดที่ต้องขึ้นมาวางลาวาไว้นะคะ เพราะว่าซอมบี้เข้ามาทะลุกำแพงตรงนี้แบบ โอ้โห หนักหน่วงมากคุณเทริยอสกับคารินะคะเขาก็จะมาเทลาวาอยู่ตรงจุดนี้ นี่ค่ะแล้วก็ให้มันไหลย้อยลงมามันจะได้ป้องกันนะคะคืนที่99ก็เลยแบบได้ตรงเนี้ยช่วยเอาไว้เยอะเลยนะ กิ๊บจำวันแรกไม่ได้แล้วนะเนี่ยว่าตอนแรกมันเป็นยังไงอะดูดิกิ๊บไม่อยากคิดเลยนะคะว่าถ้าหากว่าถึงวันที่ไกลกว่านี้มันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะบุกทะลวงทะลุน้ำขึ้นมาถึงกิ๊บได้ไหมกิ๊บอาจจะต้องแบบ วางน้ำไว้รอบๆอาจจะต้องวาง obsidian เอาไว้แบบติดพื้นไม่น่าจะออกไปไหนได้เลยตลอดหลังจากนี้นะคะเพราะว่า100วันนี้ก็คือแบบมันสุดแล้วของแบบ โลกที่เขาเซตเอาไว้ให้นะคะว่า100วันเนี่ยคือนรกแตกแล้วเนาะถ้ากิ๊บเห็นมีหลายๆคนนะคะเชียร์ว่าเอ้ยเล่น200วันดีไหมอะไรเงี้ยคิดว่าโอ้โห กิ๊บว่าทุกคนไม่น่าจะทนแหลกไหวกันนะคะโอ้โห โห เดี๋ยวนะนี่อะไร นี่คือพื้นลอยอย่างนี้เลยเหรอคือซอมบี้มันขุดใต้เนี่ยมันขุดหมดเลยเหรอเนี่ย ไม่ก็คือแสดงว่าก่อนหน้านี้คือพื้นดินมันสูงระยะนี้นะคะระดับนี้พื้นดินมันสูงระดับนี้อันนี้คือที่โบลงไปนี่คือซอมบี้ขุดนะคะ โอ้โหมันพยายามดิ ความพยายามของพวกซอมบี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะที่กิฟอยากจะเสนอให้ทุกคนได้ดูนะคะจำจุดแรกที่กิฟอาศัยอยู่ได้ไหมคะ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวของกิฟที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะคือกิฟมาอาศัยอยู่ในถ้ำนี้ใช่ไหมที่ตอนแรกจะมาเป็นถ้ำเล็กๆแล้วค่อยๆเข้าไปทะลุทะลวงไปด้านในแล้วก็ขยายไปเป็นแบบ เจอนู่นเจอนี่แล้วก็ทำให้กิฟได้แร่อะไรมากมายมหาศาลนะคะได้ปกป้องชีวิตของกิฟแล้วก็ได้เพื่อนใหม่มาเนาะก็ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดเรียกว่าอะไรจุดยุทธศาสตร์ใช่ไหมแล้วก็ทุกคนจำได้ไหมคะมันจะมีช่วงหนึ่งของคลิปนะคะก็ช่วงนี้นั่นเองจู่ๆตัวหนังสือแจ้งเตือนบางอย่างก็ปรากฏขึ้นที่ด้านซ้ายล่างของจอ
อ้าว
เดี๋ยวนะที่ไหนและยังไงอะใช่ค่ะมันเป็นช่วงที่คุณครูกะตายนะคะซึ่งเขาเป็นศพอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็คุณเทเลียสบอกว่าแล้วเขาก็พบกับซอมบี้ของคุณครูกะกำลังพุ่งเข้ามาจู่โจม
เดี๋ยวนะ ซอมบี้ลิง
คือมันไม่ได้เป็นพล็อตที่เขียนเอามาเอาไว้แต่ล่วงหน้าหรือนัดกันไว้ว่าเดี๋ยวคุณจะต้องตายนะมันไม่มีนะคะทุกอย่างมันเป็นแบบ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเลยนะกิฟก็เอามาผนวกเอามาจินตนาการแล้วก็ใส่เสริมเรื่องราวไปซึ่งตอนที่คุณเทริยอสเขาบอกว่าเห็นซอมบี้คูกะในจุดนี้เนาะตอนนั้นนะคะที่กิฟคิดอ่ะก็คือเขาน่าจะจินตนาการไปเองหรือเปล่าอาจจะเป็นซอมบี้ที่แบบแต่งตัวเหมือนหรอหรือซอมบี้ขโมยชุดเกราะของคุณครูไปใช้อะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะคิดไว้แบบนั้นแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ค่ะแล้วก็โชคดีมากๆค่ะที่คุณเทริยอสอ่ะเขาถ่ายจังหวะนั้นเอาไว้พอดีด้วยไปดูกันเลยค่ะ
ลูกธนูหนูเหลือแค่14
อ้าวทำไม ถึงเหลือ14อ่ะ รู้ว่านั่นมันแตกใช่ไหมอินฟินอุ้ย
เดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะ infinity หนูแตก
เอ๊ะหลุดไปหลุด
ตอนนี้ของหนูเป็นแบบธนูไฟอยู่
เดี๋ยวนะ ซอมบี้ลิง
ตอนแรกกิ๊บก็นึกว่าคุณเทเลียเขาแบบมาละเมออะไรหรือเปล่า หรือเห็นซอมบี้ขโมยชุดเกราะของครูไปใส่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ปรากฏว่ามันไม่ใช่นะคะ ก็เป็นที่ยืนยันแล้วว่า คุณเพื่อนเราถ้าหากตายสามารถกลายร่างเป็นซอมบี้ได้จริง ๆ นะคะ เอาละค่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ จริงๆกิ๊บก็อยากจะพาไปดูอีกหลายที่เลยนะ แต่กิ๊บกลัวคลิปจะยาวเกินไป เดี๋ยวกิ๊บต้องเตรียมตัวสำหรับโปรเจกต์ต่อไปแล้วด้วยค่ะ มีคนเสนอเข้ามาเยอะเลยจริงๆที่น่าสนใจมีเยอะมากๆนะคะ แต่เห็นส่วนใหญ่เสนอกันว่าอยากจะดู SCP กับปรสิตกิ๊บก็ลังเลเลือกไม่ได้นะคะ เพราะว่าน่าเล่นทั้งคู่เลยก็เลยตั้งโหวตซะเลย ตอนนี้ผลก็น่าจะออกมาเป็นเอกฉันท์แล้วนะคะสำหรับโปรเจกต์ต่อไปก็ติดตามเร็วๆนี้นะคะ จะพยายามรีบทำออกมาให้เร็วที่สุดเลยค่ะ ใครที่อดใจรอไม่ไหวนะ สามารถไปดูโปรเจกต์หรือซีรีส์อื่นๆของกิฟได้นะคะ กิฟมีอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ 100 วันก็เถอะแต่มันก็สนุกเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้กิฟก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สติกเกอร์ลายกิบปุริและผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ